ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพุธนะครับสิบห้ามกราคมปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ สองจุดหกสี่ จุดนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ดูแล้วก็คล้ายๆกับเมื่อช่วงวันจันทร์นะครับก็คือเปิดตลาดมาช่วงเช้าก็ดูจะผันผวนเคลื่อนไหวสลับทั้งแดนลบแดนบวกกันนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ภาคบ่าย ก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาจนกระทั่ง ดันให้ดัชนีขยับขึ้นไปบวกนะครับโดยช่วงบ่ายนี้ขึ้นไปสูงสุดบวกขึ้นไปถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า จุดนะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบระดับเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดด้วยนะซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญปิดตลาดก็ยืนไม่อยู่นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสามหนึ่ง จุดตัว ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดเจ็ด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายพอใช้ได้นะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่จุดศูนย์แปด ล้านบาทนะฮะ โดยจำแนกการซื้อขายก็ปรากฏว่า เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติก็กลับมาขายสุทธินะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดแปดหก ล้านบาทแล้วก็รายย่อยก็ขายสุทธิด้วยนะครับ เก้าร้อยสิบห้าจุดแปดเก้า ล้านบาทเมื่อวานนี้สถาบันซื้อสุทธินะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ครับซื้อสุทธิ หกร้อยห้าสิบหกจุดแปดสี่ ล้านบาทครับ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับหุ้นสื่อสารนี่ติดสี่ในห้าเลยนะครับ True เมื่อวานนี้บวกเจ็ดสิบสตางค์นะครับ Advance บวกสามบาท Jazz บวกยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ InTouch บวกสองบาทนะครับมี เอ โอ ที อันดับสี่บวกหกบาทห้าสิบครับ มาดูตลาดหุ้นยุโรปกันนะครับตลาดหุ้นยุโรปแม้ว่าจะมีรายงานของ Eurostat นะครับเรื่องผลผลิตภาคอุตสาหกรรม สิบเจ็ด ประเทศที่ใช้เงินสกุลยูโรนะครับจะปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนก็ตามนะครับแต่ว่าเปิดตลาดมาส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนลบกันโดยตลอดนะครับจนกระทั่งช่วงท้ายๆตลาดครับก็ขยับขึ้นมาบวกได้ หลังจากที่มีตัวเลขค้าปลีกของสหรัฐออกมาก็ดีเกินคาดนะครับทำให้ปิดตลาดก็ทำให้ดัชนีหุ้นของ ยุโรปนะครับสำคัญสำคัญนั้นก็สามารถที่จะปิดบวกกันได้โดยทั่วหน้านะครับดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนบวก เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เยอรมันนะครับ ดัค บวก สามสิบจุดสามสี่ จุดครับก็ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็บวกไป สิบจุดเก้าสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็ได้รับ ปัจจัยหนุนจากตัวเลขของค้าปลีกที่กระทรวงพาณิชย์แถลงนะครับปรากฏว่าที่คาดการณ์กันว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เกินคาดนะครับก็คือเพิ่มขึ้นในเดือนธันวาคมนั้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะชะลอตัวลงจาก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งมีวัน Black Friday นะครับก่อนวัน Thanksgiving Day นะครับแต่ว่าเดือนธันวาคมที่ดีเกินคาดนั้นก็ช่วยหนุนทำให้ดัชนีสามารถที่จะ กลับขึ้นมาปิดในแดนบวกได้หลังจากที่วันจันทร์เมื่อวานนี้ก็ลงไปค่อนข้างแรงนะครับปิดตลาดดาวโจนส์บวก หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าสอง จุดครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NASDAQ ก็บวก หกสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกไป สิบเก้าจุดหกแปด จุดครับ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ต้นปีมาของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในการซื้อขาย หนึ่งวันทำการนะครับ ปัจจัยที่ยังหนุน ทำให้ดาวโจนส์แล้วก็ดัชนีสำคัญของสหรัฐสามารถที่จะปิดบวกได้อย่างสวยงามในการซื้อขายวันอังคารของเขาก็คือเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานั้นก็คือผลประกอบการด้วยนะครับโดยเฉพาะเวลฟาโก้ที่ออกมาแถลงผลกำไรปี ห้าหก เนี่ยเพิ่มขึ้น ถึงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนุนเสริมจากเรื่องของตัวเลขค้าปลีกที่ดีเกินคาดนะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียก็ดูจะได้รับอานิสงส์จากตลาดหุ้นยุโรปและก็สหรัฐที่ปิดบวกกันเมื่อคืนนี้นะครับโดยเปิดตลาดมา ดัชนีนิเคอินะฮะซึ่งเพิ่งจะเปิดทำการซื้อขายวันพุธนี้เป็นวันที่สองของสัปดาห์หลังจากที่เมื่อวานนี้ลงไปค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ก็เริ่มมีสัญญาณการ rebound นะครับโดยล่าสุดนี้เมื่อช่วงประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้นก็บวกอยู่ สองร้อยสามสิบเก้า จุดสามเจ็ด จุดนะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตยังปรับตัวลดลงนะครับล่าสุดนี้ลงอยู่ เก้า จุดครับ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งบวก แปดสิบแปดจุดแปดสอง จุดนะฮะ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์ บวกนะครับ สิบแปดจุดเก้าเจ็ด จุดหรือว่า ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตาก็บวกอยู่ หกสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็บวก ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก จุดแล้วครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มาดูเรื่องค่าเงินครับค่าเงินเช้าวันนี้ก็ปัจจัยสำคัญจากตัวเลขค้าปลีกที่ดีของสหรัฐนะครับเกินกว่าที่ประมาณการกันก็ทำให้ดอลลาร์จากที่อ่อนค่าก็กลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับเงินบาทเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ก็อ่อนค่าจากที่ปิดเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับเกือบจะเรียกว่าทรงอ่อน ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเก้า ถึง สามสิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับในขณะที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ถือว่าทำนิวโลเลยนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ดสาม นะครับ ส่วนเยนก็กลับมาอ่อนค่าลงนะครับจากระดับที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ที่ หนึ่งร้อยสามจุดห้าหก ถึงจุดหกศูนย์ นะครับเช้าวันนี้ก็เห็นที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสามหนึ่ง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเช่นเดียวกับยูโรครับก็ตอนนี้เปิดตลาดมาเช้าวันนี้ก็ หนึ่งจุดสามหกสี่สี่ ดอลลาร์ต่อยูโรนะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยเฉพาะค้าปลีกที่ดีนะครับก็ทำให้เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันตลาดสหรัฐ ดับเบิลยู ที ไอ ก็กลับมา บวกขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเก้า เซนต์แต่ว่ากรณีของเรื่องอิหร่านนะครับซึ่งอาจจะตกลงกับชาติมหาอำนาจได้ทำให้สามารถส่งน้ำมันได้นั้นเนี่ยก็ทำให้เบรนท์ยังถูก ปรับตัวลดลงนะครับสามสิบหกเซนต์ส่วนดูไบนั้นก็ลงไปเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าเซนต์ครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามในช่วงที่สองเป็นเรื่องของราคาทองคำนะครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ตัวเลขค้าปลีกที่ดีเกินคาดนะครับก็ทำให้ดอลลาร์เริ่มกลับมามีทิศทางแข็งค่าขึ้นนะครับก็ส่งผลทำให้มีแรงเทขายทองคำนะฮะเมื่อคืนนี้ทองคำก็เลยลบไปห้าเหรียญเจ็ดสิบเซนต์สำหรับตลาดโคเม็กซ์นะครับก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้าเหรียญสี่สิบ แล้วเช้าวันนี้ก็ยังลงต่อนะครับล่าสุดนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับทำให้เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกนี่ก็ อ้างอิงราคา Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญแล้วก็เงินบาทที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเก้า นะครับก็ทำให้ปรับลดลงไปหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับก็ตอนนี้ช่วงของ เซ็ต Index นะครับลบ สามจุดหนึ่งหนึ่ง จุดครับหมดเวลาของรายการต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ